โอเค รีวิวอันที่สองนะคะ ตอนนี้ทาสีไปสามรอบแล้ว สียังไม่แห้งดี เพราะว่าทาเรื่อยๆ แต่อีตอนไม่แห้งเนี่ยแหละ เราก็เลยได้ไอเดียว่าเราจะเล่นอีกสีหนึ่งลองดู จริงๆทำนี่ไม่มีแบบ ไม่ได้วางแผนไว้นะว่าจะทำเป็น ระบายหรือจะเพ้นท์หรือจะ ติดตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย คือ no plan จ้ะ <laughs> มาแบบอารมณ์ล้วนๆ สีแดงค่ะ ตอนนี้อยากได้สีแบบ ขาวแดง ออกชมพูนิดๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราเป็นคนที่มี เรา เราเป็นคนที่ชอบ ทำงานอะไรก็ได้ที่มีไม่เกินสามสี สองสีได้ ขาวดำอะไรเงี้ยได้ ขาวดำเทาชอบมาก โอเค ตอนนี้ลงสีแดงที่ถาดสีแล้วนะคะ เอาสีขาวผสมนิดนึง อุ๊ยตายละ หกใส่เสื้อ สีขาว สีขาว โอเค น่าจะโอเค เดี๋ยวนะ นี่สีแดง อันนี้นะ แดงสดมาก ใช้ยี่ห้อเดิมค่ะ ซากุระ ซากุระสิ <laughs> ขำไงอยู่คนเดียว วันๆก็นั่งทำงานพอดีตอนนี้เป็นช่วงรีแลกซ์ค่ะ เพราะว่าเครียดมาทั้งวันแล้ว คิดไม่ออกแล้ว ขอเบรกหน่อย คือจริงๆแล้วเหมือนหัวมันแบบประมาณว่าอยาก เอ้ย ขอเบรกทำอะไรก็ได้สบายๆนิดนึง ชิลๆบ้าง นั่งพักบ้าง แต่ก็จะนั่งเฉยๆก็นั่งไม่ได้ไง หัวมันอยากทำอะไรเงี้ย เอาลองดู เออ ทำไมได้ออกมาเป็นสีม่วงๆวะ ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวลองดู ลองระบายดูนิดนึง จริงๆทำเป็นลายจุดแบบโพคาดอทอะไรเงี้ยก็ง่ายดีนะ แต่อันนี้ด้วยความแบบ ค่าแดะ ค่าแดะแปลว่ากระแดะนะจ๊ะ เอ้ย ทำเป็นลายสกอตก็เลิศอยู่นะ อ่ะ เอามือจับไม่ได้อ่ะ นี่ประมาณนี้ สีขาวมันยังไม่แห้ง ก็ทำทำไป ลองดู จะออกมาสวยไหม จริงๆใครว่าไม่สวยไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เราว่า เราสวยเราปลื้มงานทุกอย่างที่เราทำเลย ชอบหมดชอบหมด เพราะมันมาจาก หัวใจจ้ะ <laughs> ไหวไหมเนี่ย คือพออยู่คนเดียวแล้วรู้สึกจะแบบ ไหวไหมเนี่ย เริ่มคุยคนเดียว เริ่มคุยกับตัวเองอยากได้กระจกบานใหญ่ๆ แล้วก็มานั่งคุยกับตัวเองอะไรเงี้ยทุกวัน หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งปีคงต้องส่งตัวเองเข้าศรีธัญญานะจ๊ะ โอเค ระบายเป็นแนวนอนค่ะ สองชั้นแล้วนะ มองเห็นเปล่า โอเค มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือเราไม่เน้นว่ามันจะต้องแบบ เสมอกัน balance แบบเป็นเส้นตรงสวยงามอะไรเงี้ย เราเน้นงานที่แบบว่า up to me จ้ะ ฉันจะทำของฉันแบบนี้ ฉันมีความสุขอะไรเงี้ย ชอบ ชอบงานทุกอย่างที่ตัวเองทำเลย รักเลยแหละ คือถ้ามีเคยแบบเวลามีคนมาขอซื้องานอะไรเงี้ย จะเป็นรูปวาดหรือว่าเป็นอะไรเงี้ย คือจะจะห่วงนิดนิดนึง แต่ก็จะแบบ ขายนะ คืออยากได้เงิน <laughs> แล้วก็บอกเขาว่า พี่ช่วยดูแลมันดีๆด้วยนะคะ เหมือนแบบให้สิ่งมีชีวิตไปอ่ะ เหมือนแบบว่าถ้าถ้ายูไม่ดูแลมันจะตายนะอะไรอย่างเงี้ย โอเค ตอนนี้ได้เป็น แบบนี้ เออ แต่สิ่งที่อยากได้ที่สุดคือการไหลของน้ำลงไปค่ะ ทีนี้เราจะเพิ่มสีแดง ขอจุ่มสีแดงนิดนึง อันนี้สีแดงนะ เอาที่มันแบบเยิ้มๆอย่างนี้เลย ปาดลงไปเลยค่ะ ปาดที่ขอบบนนะ มองเห็นปะ อ่าฮะ เมื่อกี้เราได้สีชมพูแล้วใช่ปะอันนี้เป็นแดงสดค่ะ ปาดข้างบน ปุ๊บ ให้ แรงดึงดูดโลกช่วย โอเค ทีนี้เราจริงๆเราจะมามีลูกเล่นสีอื่นด้วยก็ได้นะ แต่แบบ คิดก่อนแป๊บนึง ต้องรอให้สีนี้อยู่ตัวก่อนว่า เออ มันออกมาเป็นไง ไลท์อีก ไลท์อีก เฮ้ย ไอชอบมากว่ะ ชอบชอบชอบ อยากได้อีกสักสีหนึ่ง ใช่ไหม ลด เออ เพลงก็มันบ้างอะไรบ้าง แต่หน้า หน้าไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ห้านาทีแล้วเหรอ เพลินเพลินเพลินทุกที